เอาใหม่เลยเอาใหม่
อะไร นี่ไงตอนตอนที่เรามาเนี่ยเขาจะให้เดินผ่านทางเนี้ย เนี่ยเดินแล้วก็เดินประตูมันปิด
นี่คือวัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องเดินเข้าไปข้างใน คงเข้าไปไม่ได้ ต้องเดินไปทางเนี่ยเดินออก
เขาไม่ได้ขึ้นตรงนี้หรอ
มา
ขึ้นได้เขาไม่ได้
ก็เขาปิดไง เนี่ยตรงนี้ขึ้นได้
ไปไปนะ
Yeah.